เอาแล้วครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Wolf eSports ครับวันนี้เรามาอยู่กับ ห้า ฮีโร่ผู้เหี้ยมโหดนะครับก็คือตำแหน่งนักเวท ห้า ตัวนั่นเองครับที่เพื่อนๆได้ขอเข้ามานะครับอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้มากๆนะครับผมเราก็เลยไปรวมพลนะฮะคนกล้า สองพันยี่สิบเอ็ด มานะครับผมเพื่อจะมาเล่นเวท ห้า ครับสำหรับเวท ห้า นี่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นจริงๆ หรือจะเอาไปลงใน rank จริงๆเนี่ยนะครับผมสามารถเอาไปลงได้ไหมเล่นได้นะแล้วบอกเลยว่าโหดมากๆครับแต่การที่คุณจะเล่นตัวที่เป็นเวทห้าแบบเนี้ยคือหนึ่งเลยนะครับคุณต้องมีตัวลุกหนึ่งตัวนะครับอย่างเช่นฮาร์รี่นะครับผมที่สามารถลุกแล้วก็ฟาร์มได้เร็วแล้วก็โยกได้เร็วนะฮะอีกสี่ตัวก็จะเป็นตัวที่คอยแบบทำให้ศัตรูติด slow นะครับผมหรือจะทำให้ศัตรูติด stun แบบว่ารวดเร็วและ cooldown เร็วนะครับอย่างเช่นยูโดราออโรราเป็นหลักนะครับผมที่ damage damage มันโคตรจะฟูๆเลยนะครับในช่วงต้นเกมนะฮะยิ่งเป็นคาติต้านี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเลเวลสี่เมื่อไหร่บรรลัยเมื่อนั้นนะฮะความโหดนะฮะแล้วก็ขอบคุณจาก เอ่อ อาร์ อี ด้วยนะครับรีเพย์หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะที่มาช่วยทำคลิปด้วยนะครับผมนะที่เหลือก็เป็นพวกทีมลาวแล้วก็ไอตีนะฮะ น้องรักผมเลยนะไอตีนี่นะครับผมนะ แล้วดูเหมือนจะมีประเด็นนะครับอ้าวแล้วเฮลเคิร์ดเลือดน้อยช็อตไปก่อนหนึ่งทีแล้วออโรล่าปาไปครับโอ้โห ไม่ได้เล่นเลยผมบอกนะแล้วเรามารวมตัวกันแบบนี้ด้วยครับแต่ต้องระวังดีๆนะฮะในการวิ่งออแบบเนี้ยอาจจะพลาดได้ครับถ้าเกิดว่าเราปล่อยเลนใดเลนหนึ่งนานๆไปเนี่ยจะทำให้เราไม่สามารถที่จะสู้ฝั่งตรงข้ามได้นะครับเพื่อนๆต้องพยายามกดไปเรื่อยๆครับแล้วดูครับมียาโดนช็อตเข้าไปจังหวะหนึ่งเจ็บเหลือเกินครับ ถึงกับสะดุ้งกันเลยทีเดียวครับแต่ว่าเราต้องติ๊กจากข้างบนก่อนครับข้างบนบาร์มอนฟาร์มสบายมากมายครับเป็นคาติต้าที่ขึ้นไปเคลียร์ให้ครับ งานนี้บอกเลยว่าต้องเอาให้จบนะฮะถ้าต้นเกมไม่ได้เราพลาดแน่นอนแล้วออโรราสวยแล้วช็อตไปครับแล้วจะตายครับต้อง blink ออกไปสำหรับ โอเดตครับเขาน่าจะมาเป็น combo กับ skill จอห์นสันนะครับเพื่อนๆจะได้ combo หรือเปล่านะฮะ ตัวหยุดเราเยอะครับไม่ว่าจะเป็นยูโดราครับผมที่สามารถหยุดได้ภายใน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินะครับผมที่จะ stun รวดเร็วครับเป็นออโรราที่จะลง skill ulti ในแบบหมู่ฟอสทั้งถ้าโดนไปครับ คาดิต้าก็เป็นตัวป่วนนะฮะในการกระเด้งดึงน้ำนะครับผมข้างหลังเป็นมิยาครับรอเอาจากด้านหลังครับแล้ว อีฟเข้าสวยเรียบร้อยครับช็อตแบบแป๊บเดียวหายนะครับผมนะ โอ้มียาบอกไม่ไหวครับถ้าโดนกดขนาดนี้ครับแต่ว่าบาหมอนก็ยังยาวๆอยู่ครับแล้วมาแล้วครับผมจอห์นสันและโอเดตเดินมาพลาดแบบนี้ stun เข้าไปไม่ต้องเดินอีกแล้วโอเดตเรียบร้อยครับผมเราได้ kill โอเดตมาครับ นี่แหละนะครับผมเวทห้าเนี่ยผมบอกเลยว่าอันตรายมากๆนะครับผมในช่วงต้นเกมนี่ถ้าฝืนไปบวกเนี่ยแพ้ยับยับแน่นอนครับแต่ดูเหมือนทีมเขาจะประคองที่จะวิ่งตัดมาช่วยเลนกลางกันเยอะครับแล้วโอ้โหดูบาร์มอนโดน skill ulti และเรียบร้อยแล้วเราลัดได้เฉยเลยครับโอ้คาดิต้าครับผมระเบิดน้ำโดนทีบอกเลยว่ามีสะดุ้งครับมียาเดินตัดเข้ามาครับแล้วโดนออโรราแช่แข็งแล้วจะตายเอาเหมือนกันครับแต่ฮาร์รี่บุกเข้าไป skill สองไม่ทันไป skill คลิปเฉยครับโอ้โห เกมดุเดือดเลือดพล่านจริงๆนะครับสำหรับห้านักเวทผู้เหี้ยมโหดนะฮะแบบนี้ต้องตั้งชื่อคลิปแล้วนะครับผมนะห้านักเวทผู้เหี้ยมโหดครับอ้าวแล้วเฮลเคิร์ดไม่เข็ดแล้วช็อตไปเรียบร้อยครับผมบาร์มอนมาทำไมโดน stun เข้าไปครับบาร์มอน stun ติโอแต่ว่าเลือดยังเต็มอยู่ครับและเรียบร้อยเป็นฮาร์รี่ที่ฆ่าบาร์มอนไปได้เหลือจอสันตัวเดียวครับและจอสันบอกไม่รู้โดนอะไรกันบ้างครับเยอะแยะแปะเจี๊ยบไปหมดโอ้โหแต่ยังฆ่าฮาร์รี่ไปได้แต่ก็ตายเหมือนกันครับแต่ตอนจังหวะนี้แบบนูเนียและเรียบร้อยครับตายแบบงงๆครับผม <laughs> คือจะบอกเลยนะครับว่าจังหวะตะกี้ที่ตายมองใครไม่เห็นเลยนะครับเพราะว่าไอ เออ buff เนี่ย buff ม่วงมันบังอยู่นะฮะแต่ตรงจุดนั้นมันมีโอเด็ดอยู่ด้วยครับมันเปิดเปิด skill ulti มาระยะแบบนั้นนี่ไม่ตายก็เลี้ยงกันไม่โตนะครับผมแล้วจอห์นสันขับรถมาแล้วครับขอแอบตรงนี้สักครู่ครับ ทีมเราตอนนี้เริ่มเดินเกมกันทั่ว map แล้วนะครับสำหรับทีมฝั่งเราครับแต่ว่าทีมเขาเสียเปรียบตรงที่ว่าเขาเข้ามาโยกกับเราแล้วเฮลเคิร์ดอยู่แบบนี้สวยครับ ulti ยัดเข้าไปและเรียบร้อยครับมาอีกหนึ่ง kill ครับ บอกเลยว่า stun เท่ากับตายนะครับเพื่อนๆ <laughs> โหดจัดเลยครับอ้าวมันแอบอยู่นี่โอ้ยโอ้ยใจเย็นโอละโอ้ใจเย็นๆนั่นไงสวยอืมไม่เหลือแล้วมึงตายแบบนี้ตาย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 แล้วมาบุกโอ้แล้วปิดหน้าปิดหลังครับบาร์มอยบอกไปก่อนแล้วครับ <laughs> บาร์มอยบอกว่าถ้ามาเวขนาดนี้กูก็ไม่อยู่นะฮะเป็นผมผมก็ไม่อยู่เช่นกันนะครับผม ลงตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามโอ้โหแต่ว่าข้างบนว่างครับมียาพยายามจะฉีกตัวออกไปฟาร์มครับ จับตาดูมิยะให้ดีๆนะครับผมนะอย่าปล่อยพลาดไปครับแล้วโอ้เลือดน้อยแบบนี้ขอ ulti ช็อตหัวเรียบร้อยครับเป็นอีฟที่ได้ kill เฉยครับ น่าจะเป็นช็อตสุดท้ายนะครับผมนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับผมนะขอชนะไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ จะแพ้ไม่ได้นะครับสำหรับเวทผู้เหี้ยมโหดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่โหดสมชื่อนะครับผมตัว slow ตัว stun ตัวสกัดเราเยอะครับแล้วดูเหมือนจะได้เป็นป้อมไปแล้วครับสำหรับมิยะและเฮลเคิร์ดแล้วจอนอ้าวตายแล้วโอเดตก็ตายครับไล่กันดีกันเหลือเกินนะครับสำหรับทีมฝั่งเราครับเปิดเกมรุกกันเต็มที่ครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะเล่นเกมรับได้นะครับจะรอให้เขามี item ไม่ได้นะครับเพราะว่าเวทเนี่ยมันต้องต้องเน้นเรื่องในการจบเกมเร็วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเกิดต้นเกมเรากดไม่ได้แต่สวยครับแบบนี้มึงไม่หนีไม่ต้องรอดสวยเรียบร้อยครับโอ้โหเฮลเฮลบามอนช่วยหน่อยช่วยแน่ช่วยคอยแน่โอ้จอนโอ้ตาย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 โอ้ตายตาย stun โอ้โห stun ไม่มี stun สวยเออได้อยู่ได้อยู่ สวย เกมแม่งดุเดือดเหลือเกินนะฮะตอนนี้ <laughs> จอแม่งขับรถชนผมอย่างเดียวเลยอะไรกันครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับผมนะต่อให้เราตายเยอะขนาดไหนครับแต่ถ้าทีมชนะก็โอเคนะฮะ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเวทห้าเล่นเกมรุกเนี่ยนะครับผมจะเป็นอะไรที่โหดมากนะครับเพื่อนๆต่อเพราะว่าต้นเกมเนี่ยคือมันไม่มี damage กันไงเพื่อนๆแล้วมันไม่มีของที่จะป้องกันไงเพื่อนๆแล้ว damage เวทเนี่ยมันเป็น damage ที่มัน full อยู่แล้วครับแล้วโอ้โหโอเดตข้างหลังครับดูครับไม่ได้ skill เลยครับโอเดตเนี่ยดูครับ โดน ulti ช็อตเข้าไปได้ลัดเฉยครับแต่จอนไม่น่ารอดเหมือนกันครับเลือดเหลือนิดเดียวแล้วเรียบร้อยครับเป็นคาร์ดิต้าที่ได้ kill ไปครับ โอ้เกมนี้โคตรมันเลยครับบอกเลยว่ามันสุดๆนะฮะ เนี่ยเวทเวลาเล่นเวทเนี่ยมันมันมากๆนะครับเพื่อนๆผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะฮะถ้าเราแบบเล่นในช่วงต้นเกมแล้วลุกเกมได้อย่างแบบเอ่อไวๆอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบสุดมากนะครับผมมียานี่ห้าวเหลือเกินครับขอวิ่งเข้าไป stun สักทีแล้วช็อตเข้าไปแล้วจะตายเอาละเรียบร้อยครับเป็นคาริต้าที่เปิดน้ำเอาจอนชนแบบนี้ ulti ulti เออเฟสวยอืมตายตายเหมือนกันกูโอ้โหไม่รอดครับโดน skill slow ของโลจอนสันครับ
Another word for compromise is fair.
แต่ทีมเราก็ยัง แก้แค้นกลับมาได้นะครับผมก็คือฆ่าจอห์นสันให้ผมครับ แล้วดูสกอร์ทีมตอนนี้ครับผม ยี่สิบแปดต่อเจ็ดครับผมนะคือเขาพลาดตรงไหนรู้บ้างนะครับผมเขาพลาดตรงที่ว่าเขารู้ว่าพวกผมมาออกลางนะครับผมแล้วก็มาเล่นกลางแล้วกดกลางเนี่ยคือ offlane เขาโยกมาช่วยไงพอโยกมาช่วยเนี่ยมันก็เข้าทางผมเลยครับแล้วโอ้โหโอเดเปิด skill ulti ข้างหลังต้อง blink ออกมาก่อนครับแล้วดูจอนจะตายเหมือนกันครับข้างหลังและเรียบร้อยบาร์มอนนี่หว่าไม่ใช่จอนครับแล้วเป็นอีฟที่ได้บาร์มอนไปครับเหลือจอนตัวเดียวครับ skill สองกำลังมาแล้ว stun เข้าไปไม่น่ารอดแล้วจอนฝันครับโดนดูครับทั้งหนือทั้ง stun ทั้งจับทั้งฟอสโอ้โหเยอะแยะไปหมดครับผมแค่โดนอีฟ slow ไปก็แทบเดินไม่ได้แล้วนะครับยังโดน skill ของเอ่อ skill น้ำของคาดิต้า slow เข้าไปอีกแล้วดูครับโอ้โหเฮลเคิร์โดนเราสองหนึ่งก็ตายแล้วนะครับผมคือแบบเลือดเหลืออยู่นิดเดียวเท่านั้นนะเพื่อนๆคือมันแรงมากๆนะครับผมต้องรีบจบครับถ้าเราไม่รีบจบเนี่ยโอกาสที่เราจะแพ้เนี่ยมันมีเยอะนะครับผมถ้ามันอยู่ในช่วงที่ฝั่งตรงข้ามเขาเริ่มมีของเนี่ยมียายิงไม่กี่ทีก็แตกครับโอ้แล้วดูครับห้าวเหลือเกินครับมาครับ ulti ยัดเข้าไปแล้วจะตายกันหมดแล้วดูความแรงครับผมแล้วมียายิงฟรียืนอยู่ด้านหลังครับแล้วคาดิต้าเข้าไปจังหวะนี้แล้วก็เด้งนะและเรียบร้อยครับโอ้เฮลเปิด skill ulti อีกแล้วครับ เฮลเกิดเร็วจริงๆนะฮะเพิ่งตายแล้วเกิดแล้วนะครับผมนะดูเหมือนจะไป def lane บนครับสำหรับเฮลครับ ตอนนี้ทีมฝั่งตรงข้ามดูเหมือนจะสับสนกับ การเล่นแล้วนะครับผมไม่รู้จะไปเลนไหนดีครับไปเลนไหนก็ตายครับอยู่อยู่มันเป็นกลุ่มก็ตายครับยืนอยู่โดดเดี่ยวและเบี่ยงออกไปฟาร์มก็ตายครับทุกอย่างคือ ล้อมไม่หมดแล้วนะครับผมเจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมไม่หมดแล้วนะครับผม คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะหนีออกไปไหนจากป้อมได้ครับแล้วจอนขับมาชนและกูอีกแล้วครับเอะอะไรก็กรูแล้วมึงอืมตายอีกแล้วครับ ulti ไม่ทันด้วยครับช็อตนี้ ไม่เป็นไรครับ คนโดนจอห์นสันเยอะที่สุดคือใครผมครับ <laughs> แม่งเอ้ยคือแบบเหมือนเหมือนผมเป็นตัวรับอะนะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า damage เพื่อนเรามันแป๊บเดียวมันเคลียร์ตายอยู่แล้วไงเพื่อนๆเพราะว่าของนำขนาดนี้ถ้าไม่โหดไม่รู้ว่ายังไงแล้วนะครับผมคือน่าจะปิดเกมได้เลยนะครับในตอนนี้นะครับเพื่อนๆแล้วดูครับ kill กันกระจายครับเฮลเคิร์ดนี่ก็โดนแค่ skill หนึ่งเราก็ถือกับครึ่งหลอดแล้วอ่ะเพื่อนๆไม่ต้องโดน stun ก็ได้ครับแล้วจอนข้างหลังครับโอ้โหแล้วอยู่กันเยอะอ้าวแล้วโอเดตโดนเราเปิด skill ulti ดูครับโอเดตเปิด skill ulti ไม่ได้นานครับโดนคาติต้าก็ไปป่วนก่อนแล้วเราได้ kill บาร์มอนเฉยเลยครับจอนฝันก็มาตายเหมือนกันครับเราขอยังไม่อยากตีป้อมแล้วกันนะครับผมให้เขาเดินออกมาเรื่อยๆครับให้เรามาเชือดเล่นๆนะฮะเขาเรียกว่าลูกไก่ในกำมือนะฮะจะจะกำก็ตายนะฮะจะปล่อยก็รอดนะครับอะไรประมาณนั้น <laughs> โหดจัดเนี่ยแม่โม้จริงๆเลยกูเนี่ย น่าจะได้อยู่นะครับมียาอยู่ด้านหลังครับบาร์มอนอยู่ตรงไหนเอ่ยบาร์มอนเกิดยังบาร์มอนเกิดแล้วครับตอนนี้ทีมเขาเกิดมาหมดแล้วนะฮะเหลือแค่มียาตัวเดียวครับที่ยังไม่ได้เกิดครับแต่โอ้แล้วจอนมาแบบนี้มาตัวเดียวแบบนี้ก็สวยครับอันติและหายเลยครับโอ้โหแรงจัดเลยครับและทีมเราตอนนี้กำลังนัวเนียกันอยู่แล้วโอเดเปิด skill ติและเรียบร้อยครับโอเดบอกต้านทานไม่ไหวครับ ของไม่มีก็ทำอะไรไม่ได้แล้วบาร์มอนมาทำไมครับผมนี่ครับช็อตไปสองหนึ่งไปแล้วตายครับแป๊บเดียวหายครับ ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะแบบว่างงๆกันแล้วนะครับผมไม่รู้จะทำยังไงดีครับจะไปดันหนีไปดันก็ทีมก็สู้ไม่ไหวครับจะกลับมาก็ตายครับคือทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับสำหรับทีมฝั่งตรงข้ามนี่คือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะฮะสามารถเอาไปลงแรงได้ไหมนะฮะการเล่นเวทห้าเอาลงได้ครับแล้วโหดด้วยแต่ว่าสำหรับเกมเมอร์นะฮะหรือว่าคนที่เขาเล่นกันเนี่ยเขาจะบอกว่าเวทห้าเนี่ยมันเกรียนนะครับผมมันไม่เหมาะสมคุณไม่โอเคคุณกากอะไรถึงต้องเล่นเวทห้าอะไรประมาณนั้นนะครับผมยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ